สวัสดีนะทุกท่านเราก็จะ เดินทางนะ ไปลุยงานนะทุกท่าน วันนี้ก็เอาหลายอย่างไปนะทุกท่านมีหน่อไม้ด้วยนะไปแกงบ้านน้องกิฟนะ นี่หน่อไม้
ตาเดี๋ยวเราเอาบัว
เอาหน่อไม้ท่อนเบ้อเร่อเลยเป็นกิโล นะ นี่นะแล้วก็มีเอาสายไฟไปเพิ่มนะสายไฟไม่พอนะทุกท่าน แล้วก็มีกับกุ้งกับข้าวนะไปทำไปให้บ้านเขียวนะนี่จะเป็น อ่า ปิ้งหมูนะทุกท่านแล้วก็มีน้ำพริกแมงดา มีน้ำพริกแมงดานะไปแบ่งให้บ้านเขียว แล้วก็มีปลานะ ปลาที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาก็เอาไปแบ่งให้บ้านเขียวอีกหนึ่งกิโล นะแล้วก็มีข้าวนะทุกท่านข้าวสวย นะครับแล้วก็มีข้าวสารนะทุกท่าน ก็มีข้าวสารที่แบ่งไปให้บ้านเขียวนะ เพราะว่าอ่านี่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 อันนี้เป็นข้าวสารประมาณหนึ่งกิโลนะ อ่า แบ่งเอาไปให้บ้านเขียว ให้เยอะไม่ได้ทุกท่านให้เยอะเดี๋ยวมันจะมันจะหมดเร็ว ต้องค่อยๆตักให้ทีละกิโลเอา นะไป ก็จะเดินทางนะท่านเดี๋ยวใส่หมวกก่อนเพราะว่าแดดร้อน หลังคารถเนี่ยมัน ไม่ได้ครอบคลุมหัวนิดหน่อย นะมันแดดมันแดดมันสาดช่วงเช้า อืม ต้องใส่หมวกช่วย
ร้อนมาก
อากาศร้อนเนาะโอ้ยยังไม่ต้องเปิดดีกว่าพัดลม
เอาเลย
มาขอผักนะพี่น้องเลย เดินทางนะ เดินทางไปลุยงานนะทุกท่าน ช่วงเช้าอากาศดีมากเลยวันนี้ อากาศเหมาะกับการแบบ ทำงานนะทุกท่านไม่มีฝน นี่คือเส้นทางไปบ้านน้องกิฟนะท่านออกจากหมู่บ้านผมก็ ถนนเหมือนกันนะถนนแดงเหมือนกันนะพี่น้องเอ้ย นะฮะถนนแบบรุกรังดินรุกรัง ก็คงจะตายแล้วเกิดใหม่ก็คงจะได้อยู่แหละถนนคอนกรีต
ไม่ได้ไปหาดอกกระเจียวสองวันแล้วนะตา มันจะมีไหม
มันไม่มีหรอก เราระหว่างทางเราเจอรถแมคโครนะทุกท่าน
ตายเลยนะ
ทำมือโห
พวกน้ามาคุย
เออเราจะถ่ายตลอด เราเจอรถแมคโครของกรมชลประทานนะทุกท่านกำลังมาพัฒนาเนาะ กำลังมาพัฒนาในส่วนของคูน้ำนะ หรือว่าคันกั้นน้ำของเขื่อนนะทุกท่าน เพิ่นมาทำความสะอาดนะ ก็คือคู คูน้ำเนี่ยมันมีต้นไม้ขึ้นนะพี่น้อง เราก็ต้องเอาออกนะเพราะว่ามันจะทำให้เขื่อนแตกในอนาคต นะฮะ นี่เห็นไหมเพิ่นเอาแมคโครมาดันดันออกนี่ หรือว่าเขาจะทำอะไรเนาะ มีโครงการอะไรหรือเปล่า นี่รถแมคโครนะทุกท่าน อ๋อเพิ่นมาทำความสะอาด
ตารถเราทำไมควันมันเยอะจังเลย ตาตอนนี้มันเก้าโมงนะ เราก็จะเที่ยง
อ่าโอเคนะทุกท่านเดี๋ยวเดินทางก่อนนะ ถึงถนนใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยข้างหน้าโน่น นะครับยังไงก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะทุกท่าน เราก็มากันสองคนนะ เดี๋ยวก็
สวัสดีค่ะ
ไปรับวิศวะ นะทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ